เล่นอะไรก็ได้อย่าเล่นกับระบบ
งั้นไปก่อกัน
ได้พี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องคนก่อนพี่คุยเรื่องคนก่อนไหม จะได้ไปแลกทีเดียว
แล้วแล้วแต่
ได้ได้ เห็นพี่ดำบอกว่าให้พี่เป็นคนจัดการมั้งวันนี้
ถอทอหน่อยไม่ไม่ก๊อตพูดเลย ถอทอหน่อยน้อง
หายยังพี่
หายละ พี่ขอนั่งแล้วกันวันนี้
แป๊บนึงนะผมขอไล่ไอ้หลุยเข้ากลุ่มก่อน ฮัลโหล
ครับครับผม
ฮัลโหล
ครับครับผม
บอกบอกบอกป้ามึงทักเฟซกูมาหน่อยดิ
อ๋อได้ได้ครับได้ได้
ไอ้โง่ โง่อยู่เปล่า
ครับพี่
โง่มาคุยกับพี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะพักโง่ไปเป็นสล็อตสำรองนะ
อือหือ
อืมสล็อตสำรอง สำคัญมากโง่ฟังพี่นะก่อนหน้านี้คนที่ออกไปหายไปเลยโง่เห็นไหม
เห็นพี่
หายไปเลยหายไปแบบหายไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ถึงบอกว่าสำรองเนี่ยสำคัญมากเพราะถ้าเกิดว่าพี่สลับโง่ไปเป็นสำรองเมื่อไหร่ โง่ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวจริง ไฟลนตูดพวกมัน โง่ต้อง active อยู่ตลอดฟาร์มอยู่ตลอดฝึกฝนอยู่ตลอดพร้อมที่จะแทนคนที่ไม่ว่างตลอด อันนี้ในมุมของแก๊งนะ
อือหือ
อืมแต่ถ้าเกิดโง่คิดว่า โง่อยากจะไปพิสูจน์ตัวเองอ่าแก๊งอื่นหรือจะไปเล่นที่อื่นหรือจะไปหาประสบการณ์เพิ่มโง่บอกได้ ไม่ว่ากัน
ได้พี่
อืมแต่ความสำคัญของสล็อตสำรองเนี่ย ที่ให้โง่อยู่สำรองเนี่ยไม่ได้ให้โง่ออกไปเลยนะ เข้าใจตรงกันก่อน
อือหือเข้าใจ
อืม คนที่ออกไปเนี่ยคนที่ออกไปแล้วหายไปเลยนั่นแสดงว่าเขาอาจจะโอเคเขาอาจจะพักเล่นแล้วหรือว่าอาจจะไม่มีใจแล้วหรืออะไรก็ต่างๆนานาก็ว่ากันไปแล้วแต่เหตุผลของตัวเองแต่พี่อะสลับโง่ออกไปเพื่อให้เป็นสำรองมาจี้ตูดตัวจริง
โอเค
อืม แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยโง่ทำดีตลอด active ขยันฝึกฝนตั้งใจมุ่งมั่นทุกอย่างดีหมด แต่ที่พี่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าแก๊งต้องมองภาพรวมก่อนเป็นอันดับแรก พี่อยากให้โง่เข้าใจตรงนี้นะ
อือหือ
เข้าใจใช่ไหมไม่ใช่ว่าโง่ไม่ดีนะพี่ถึงสลับออกแต่ณตอนนี้แก๊งเราต้องการตรงนี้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 เราต้องเอาคนอื่นมาสลับคนที่พร้อมสุดๆอะ นึกออกไหมมาแทนก่อน
นึกออกพี่
แล้วโง่พอโง่ไปเป็นสำรองเนี่ยโง่ก็จะมีเวลาฟาร์มดันอาวุธตัวเองมีเวลาฝึกฝนเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันตัวจริงเนี่ยไฟลนตูดมันแล้วโง่ก็มาแทนมันในวันที่มันไม่ว่างหรือวันที่มันไม่พร้อมแล้วโง่ก็ต้องเป็นคนที่มาแทนโง่ก็ต้องเป็นคนที่พร้อมตลอดเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจ
เออแต่ในระหว่างเนี้ยพี่ไม่ได้ว่าเลยโง่จะทำอะไรแต่ขอแค่โง่มาบอก อย่างเดียว นึกออกไหมมาอยู่กันเหมือนเดิมมาอยู่ที่ land มาอยู่ที่บ้านหรือจะมาไอ airdrop เช็คชื่ออะไรมาตลอดได้ไม่ต้องห่วงเลยมาคุกคีกับเพื่อนได้นึกออกไหมไปทำงานทำงานกันเหมือนเดิม อย่าหายไปไหนเพราะสำรองสำคัญมากเข้าใจใช่ปะ
แล้วถ้าอย่างนี้โง่แบบว่าไปอยู่แก๊งเพื่อนกันได้ไหม
ได้โง่ไปอยู่แก๊งไหน
อยู่กับไอ้บง
อยู่กับไอ้บง
ใช่
อืมแล้วก็ดันวงดันอาวุธดันอะไรให้นี่นะอย่าไปแบบอยู่เที่ยวเล่นเตะฝุ่นไปวันๆนะเพราะว่าวันหนึ่งพี่บอกตรงนะว่าแก๊งมันมันต้องมี phase สับคนตลอดเวลานึกออกปะคนที่พร้อมมันก็ต้องจ่อคนที่ไม่พร้อมเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจพี่
อืม นั่นแหละตามนี้เลยเดี๋ยวพี่สลับไว้เข้ามาแทนโงะ
ได้
อืมดีมากเข้มแข็งมากอย่างนี้แหละพี่ชอบ
ชิวอยู่แล้ว
ดีมากดีมากดีมาก
สาวแก่ง
จริง
แล้วมีมีอะไรอีกไหมพี่
พี่ต้องการเนี่ยแหละแบบนี้แหละ คนในแก๊งเราต้องแบบนี้แล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีเท่านี้เลยเดี๋ยวพี่จะสลับโง่กับไว้
แบบมีอะไรที่โง่ต้องแก้ต้องอะไรไหม
มีอะไรที่โง่ต้องแก้ไหมทำไงก็ได้ให้นิ้วก้อยมีแรง
อืม
เฮ้ยพี่พูดจริงนะโง่โง่เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เล่นเกมเก่งนะพี่บอกก่อน เข้าใจใช่ปะ มันน้อยคนนะเว้ยที่ที่ผู้หญิงจะมานั่งเล่นเกมยิงนั่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะเราเป็นคนมี
เข้าใจพี่
sense เกมมีพื้นฐานการเล่นเกมการแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ใช่ฝึกฝนตัวเองซะเพราะว่าถ้าเราเกิดโง่คิดว่ายังอยู่กับ FiveM อยากอยู่กับ What City ที่แบบอยู่เนี้ยนั้นไปอีกนานอะ วันหนึ่งโง่ต้องกลับมาเป็นคนสำคัญของเซนเซเข้าใจใช่ปะถ้ามาถึงจุด
พวกพี่ไม่ทำแก๊ง
เข้าใจ
นั้นแล้วอะ
แค่เดือนสองเดือนโง่
ใช่
ไม่ต้องห่วง
พี่ทำกันระยะยาวพี่ไม่ทำมาเล่นๆแล้วก็ยุบเล่นๆแล้วก็ยุบนะไม่มี เราอยู่กันแบบยาวๆวันหนึ่งโง่อาจจะมาเป็นแบบคนหลักของเซนเซก็ได้ถูกไหมล่ะ
ถูกต้อง
เออเพราะโง่ก็เห็นภาพอยู่แล้วเพราะพี่พี่พูดกันแบบตรงๆเนี่ยเปิดใจคุยกันนะโง่ก็เห็นภาพอยู่แล้วว่าคนก่อนหน้านี้ที่เข้ามาบางคนมันก็เป็นนักรบย้อมแมวมันก็มันมันก็ไม่ได้แบบว่าเออเป็นนักรบจริงๆอ่ะนึกออกปะเพราะตอนเปิดรับเราโอเคมันก็อาจจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้คัดกันแบบว่าจริงจังด้วยอะไรเงี้ยแต่โง่ก็ผ่านมาเอ่อ phase แรก phase สอง phase สามโง่ผ่านมาทุก phase นึกออกปะ
เนื้ออกครับพี่
เออโง่ตัวรอดได้มาทุก phase
แล้วเดี๋ยว ต่อจากเนี้ยมันจะหนักกว่านี้อีก พี่เชื่อเดี๋ยวจะมีคนไม่ไหวแน่นอน
ถูกต้องมีคนไม่ไหวแน่นอน
ได้โง่ชิวโง่ได้หมดอะ
โอเคตามนี้เนาะ
ได้ออกวันไหนอะ
ก็เดี๋ยวเอ่อถ้าเกิดไว้มาเดี๋ยวพี่ไปสับเลยก็ได้แล้วโง่แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ได้ของอะไรบ้าง
อ่าตอนนี้มีตังค์อยู่สิบ สิบล้านเจ็ดแสนครับพี่ก๊อต
อืม
ขาดวัดเจียมอย่างเดียว
อืม นั่นแหละวันนั้นที่โง่พร้อมอ่ะโง่ขาดอะไรขับเข้ามาแก๊งก็ทำให้อยู่แล้ว โอเคไหม
ได้
เอออย่าคิดมากนั่นแหละจะไปเล่นกับเพื่อนจะไปอะไรก็บอก
ไม่คิดมากพี่
ทักข้อความมาบอกก็ได้ทำอะไรจะไปย้ายเข้าแก๊งอะไรวันไหนอะไรยังไงก็ทิ้งข้อความไว้ อยู่นู่นก็เล่นเยอะๆฝึกเยอะๆเล่นร้านไอ้พวกนายบงมันงัดร้านกันอยู่นี่ใช่ไหมทุกวันเออ
ใช่มันงานร้านทุกวัน
นั่นแหละ อย่าให้ตัวเองอย่าให้ตัวเองฝุ่นขึ้นอย่าให้ตัวเองอยากย้ายขึ้นฝึกตลอด
ได้ครับผม
ไป พี่พาไปออกที่สภา
ได้
ไป ไปไปด้วยกันเนี่ยไปเอาพี่ปังไปด้วย เฮ้ยใครเอารถสี่ไปวะ นี่อันนี้ใครวะเนี่ย เฮ้ยใครเอารถสี่ไปวะ หลู ทีมงาน
ไม่ไม่ไม่ได้เอามาจ้า
เดี๋ยวไปสองคันกันละพี่พี่ไปบังเนี่ยผมพางบไปแป๊บนึงก็ได้
ที่ประมูลมันเอามาเกาะพ่อค้าพี่มันอยู่เกาะพ่อค้ากัน
เออ
สัตว์เอ้ย
พี่ก็จะเอาป่ะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร งอมมะเนี่ยไม่งอมนะ
ไม่ง้อมงอชิลพี่
ดีมาก
คือเอาเอาตรงตรงปะ คือทุกวันนะโง่แบบโง่เต็มที่มากเลยเว้ยสำหรับแก๊งใช่ไหม
เออ เออพี่เห็นแล้ว
แล้วโง่อะก็แบบว่ามีงานข้างนอกด้วยไหนจะเรียนด้วยอะคือทุกวันนะเวลานอนแทบจะไม่มีเลย
อ๋อเออมึงสอบด้วยนะสอบเป็นไงบ้างนี่
ก็พอทำได้พี่แต่ก็ยากอะ
พอทำได้แต่ก็ยากอืมโฟกัสข้างนอกด้วยนะโง่อย่าเล่นแต่เกมนะถ้าเกิดว่าข้างนอกเราแบบยังจะต้องเรียนต้องอะไรที่มันสำคัญจริงๆเราก็ต้องโฟกัสข้างนอกนะ
โฟกัสน้องโฟกัส
เออเพราะชีวิตเล่นเกมอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้อะเข้าใจใช่ปะที่พี่จะสื่อ
เข้าใจครับผม
เออในช่วงเวลาวัยรุ่นเราก็เล่นไปเถอะเต็มที่สนุกสนานถูกไหมล่ะเพราะเรายังเรียนอยู่
ถูกใช่
พี่พูดกับโง่นี่พี่พูดเรื่องจริงนะคนที่ออกไปเนี่ยคือพี่ไม่ได้ไล่ออกหรือว่าให้ออกไปเลยนะ
เฮ้ยเหตุการณ์เมื่อกี้ก็ก็ทำคนเดียวนะ
แล้วพี่ก็ไปไหนอ๋อไปเอาเหรียญใช่ไหม
อะไรนะครับพี่บัง
เหตุการณ์ที่แล้วเมื่อกี้
ผมผมเหรอ
ก็คนเดียวนะ
<laughs> เอ้ยน้องมันเจ๋งพี่น้องมันเจ๋ง
คุยกับงูคุยง่ายกว่าอีกสิ
รออะไรอะ
เขารู้สึกแบบว่า
เที่ยวเหรียญมันง
ได้
ไม่ผมมองอย่างนี้เว้ยโง่มันเข้าใจใน part ของตรงนี้เพราะว่ามันก็เป็นนักแข่งมาก่อน เรื่อง drop อ่าเรื่อง drop สลับไปเป็นสำรองเรื่องอะไรผมว่าน้องมันน่าจะ เข้าใจมากกว่าครับ อันนี้ขอพูดตรงนะน่าจะเป็นเพราะ น้องมันเป็นนักแข่งเกมมาเลยแหละ พอน้องมันก็ต้องเข้าใจแหละว่าวันหนึ่งฟอร์มเรา drop ก็ต้องมีคนมาแทนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆแล้วไอ้โง่มันไม่ได้ฟอร์ม drop หรอกแค่ว่าแค่ว่าความพร้อมของแก๊งเราตอนนี้มันกำลังไปข้างหน้าที่แบบว่า เราต้องการคนนี้จริงๆเราถึงเอาเข้ามานึกออกปะคนที่เข้ามาไม่ไม่ไม่ขี้หมูขี้หมาเลยแล้วคนที่อยู่ก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะ ใช่มีคนไม่ไหวอีกมีครับไม่ต้องห่วงแต่เราก็ไล่ไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือที่ออกไปเนี่ยก็ไม่ได้เอาน้องออกไปเลยนะผมก็ยังยืนยันคำเดิมผมไม่ได้พูดเล่นนะคือทุกคนเป็นสำรองหมดเว้ยสามารถกลับเข้ามาได้ตลอด ไอ้งบปีอะไรแล้ววะ
อ่า จะขึ้นปีสี่พี่
เฮ้ยจะจบไปนี่ว่า
ใช่
ไม่เดี๋ยวคือมิตตรง meeting อะไรนี่มาเหมือนเดิมนะ มาได้เหมือนเดิมนะเจอกันได้เหมือนเดิม
ถ้าว่างนะ
แล้วก็มาคุกคีกับเพื่อนที่ land ด้วยถ้าเกิดว่ามีเวลานะ แต่อยู่กับไอ้บงไม่น่ามีเวลาแล้วมั้งดูจากทรง
เอ้า
แม่งพาไปเรื่อยอะดูจากทรงละ
มันจอยในอยู่นะ
ต่ออะไรครับ
มาสลับเออมาเอาคนออกครับ
คนไหนครับ
อ่าน้องโง่ครับนี่คนนี้ครับ
ขอบัตรด้วยครับผม
เฮ้ยทีเค
ครับพี่
ถ้าสลับคนเนี่ยเสียเหรียญไหมก็เสียอยู่ดีใช่ปะ
เสียถ้าออกมันคือมีคนออกก็คือเสียค่าแก๊งคอยอยู่ดีพี่
โอเคโอเค
ถ้าออกนะเข้าไม่เสียแล้วพี่
เออ
ขออนุญาต
ของเก็บตัวยัง
แมวอ่ะ
เอ้ายังอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ก็ไปเก็บเลย
โอเค
ได้ใช่ไหมครับสภา
อะไรบ้างใน
ติดต่ออะไรครับ
เพียนสิบขวดอะครับ
เออเก็บให้เพื่อนได้ไหม
เอามามามาเก็บพี่มามา หนึ่งศูนย์สี่สองเอาคนมาออกน้องชายมึงใส่หน้ากากอะไรเนี่ย
ลาบูบูครับ
ลาบูบู
เดี๋ยวขออนุญาต
เอาเอาคนออกเอาคนน้องโง่ออกเหรอ
จีด้วยครับจีด้วย
โง่
จีด้วยครับ
โซนหน้า
พี่เหม็นปาก
โอ้ระดับมันหกล้านเลยเหรอ
อะไรนะครับพี่บอกว่าอะไรนะครับพี่สภา
จีด้วยครับจีด้วยจี
จี
ฝาก ให้เพื่อนครับกิฟให้พี่ส
พี่ก็เลือกเลยนะ
หนึ่งศูนย์สี่สองหนึ่งศูนย์สี่สอง
ไม่รู้วะงานใหม่
กุญแจบ้านกุญแจบ้านพี่ก๊อต
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกุญแจบ้านมันต้องกิฟมันกิฟไม่ได้
โอเค
เอาชื่อออกบ้านนะพี่
มามา
เออ
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เดิมเหรอ
เออมาเหมือนเหมือน
บัตรแก๊งกับหนึ่งวัดคอห้าแก๊งคอยด้วยครับ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
กระเป๋าหกห้า
มันทำอะไรมึงก่อนวะไอ้ทีเล็ก
ถ่ายรูปเก็บไว้
วอหน่อย
ไอ้โง่นี่ใช้ได้มาก
เดินกระทืบแม่งก่อนเลยอย่าให้มันรอทำอะไรอะลุง
mindset ดีน้อง mindset ดีมาก รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยากรับได้
เล็ก
ยังอยู่พี่พี่
คนยืนยันคือ ดี โอ วี ครับ
พี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
ไม่ ถ้าถ้าคนเดินพี่ก็ซัดก่อนเลย
มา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 
ถ้าใช่ถ้าใช่เอามาเลย
ใช่พี่ใช่
เดี๋ยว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 กูถึงกูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
กอดครับขอ
สีดำนะดักดักทางออกมันจะออกมันจะออกมันจะออก
คอย
กระเป๋าครับกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในยังอยู่ข้างใน
ครับพี่สกอต
ครับ ทำครับโง่ไป
ไป
ออกมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
ทางไหนเอาทางไหน
ออกทางทางซ้าย
ทางซ้าย
ขอบคุณมาก
ทางไหนล่ะไอ้เหี้ย
เพื่อเพื่อตีทางเนี้ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ออกทางซ้าย
อยู่ตีอยู่ข้างในตีอยู่ข้างใน
เออไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุย
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
กดให้หลุย
ใครวิ่งหนียิงให้หมดยิงให้หมด
ล่วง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 
จีฟ้ากดจีตรงไหน
เล่นนะผมเล่นนะ หมวกดำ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 หมวกด
ำด้วยหมวกดำด้วยหมวกดำด้วยหมวกดำด้วย
บัฟมันตีมันแล้วบัฟมันตีมันแล้วบัฟมัน
ไอ้ฟาวหลุดเอ็กซ์ตีฟาว
ตีมันแล้วบัฟทุกคำบอกว่ามึงโคตรแก๊งกูไอ้สัตว์บัฟมันมึงบัฟมันตีแล้วมันบัฟมันดิ
กูตีไปคันนึงไอ้ฟาว
บัฟให้กูได้ยินด้วยนะ
กูอยู่ข้างล่างอยู่
ตีแล้วให้บัฟกูได้ยินเร็วเร็ว
โดนยิงโดนยิง
เชี่ยมันคนเต็ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล็กน้อยเล็กน้อย ไอ้มึงเอาวิชาไล่มาดิเอาวิชาไล่มาดิเอาวิชาไล่มาดิ โง่อย่าลงนะ หน้าอุ้มแม่งชิบหายสัตว์
พี่
ขึ้นรถดิ
ประชาชนเหรอพี่หรือว่าแก๊ง
รถพัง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 
ไปไปไหนไปไหนไปไหนกดจีหน่อยพี่
ชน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 ดิวิชั่นชนดิยิงทำไมอ่ะชนดิเห็นเปล่าจะพังแล้ว
รถนำรถนำ
กำลังไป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 
เล่นก่อนก่อนก่อนลงเล่น
ได้ได้ได้ เฮ้ยเอ็กซ์ซีฟใครอ่ะ
ล่วงล่วง
เอ็กซ์ซีฟใครอ่ะเพื่อนเราเหรอ
ผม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 
เออเล่นให้
ผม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 
ปล้นแก๊งหัวมึง หืมปล้นแก๊งหัวมึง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 หืมปาด
ผมผมกด F ไว้แล้วอะพี่ไปส่งได้ปะ
ไปส่งเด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 
ผมจำไม่ได้ว่าคนไหน
มีมีศพครับมีศพตรงนี้มี
ไม่แล้วเขาเช็คยังไงอ่ะมึงไปถามระบบตำรวจเดเขาเช็คยังไง
ได้ได้ได้
มีรูปเปล่ามีรูปเปล่าอ๋อมันไม่ต้องมีรูปเดถ้า
มันสามสิบนาทีป่ะพี่ใช่ปะ
ใช่สามสิบนาที
คนนี้มีวอแบบของเต็มบบครับ
เอาไปเอาไปสอนอเอาไปสอนอ
ใครไอ้ฝากเช็ครถยูซีมันหน่อยว่ามันล็อกหรือเปล่า
ส่งเลยไปส่งสอนอเลยถาม
ทำไปไปด้วย
ถามตำรวจอะว่าใช้งานยังไงจะได้ใช้กันเป็น
ได้พี่ได้
มันมีแก๊งไหม
พี่ก๊อตแวะกดตังค์
มีพี่มีมีมีพี่มีพี่มีพี่มีงบเปล่าอะไร
ผมไม่ได้ล็อก
เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
ถ่ายป้ายทะเบียนอยู่อย่าเอาไปทิ้งเอาไปไหนดิ
ไม่ล็อกก็เอาไปแอบดิฮัลโหลว่าไง
ไหนพี่อยู่ไหนละ
อยู่ร้านเสื้อผ้า
ผ้า
เออมีอะไรวะ
อยู่ใช่ไหม
อะไรนะ
ร้านเสื้อผ้า
มันซัดมันมันเสร็จแล้วมันไปแจ้งความสอนอมั้ง
เสร็จแล้วโอเคโอเค
เออตั้งใจเรียนหลังโง่
เรียนวันเดียวเองพี่ก๊อต ไม่แต่น้องทำงานไงอ่ะใช่ปะล่ะตั้งใจทำงานเนาะ
ดีแล้วตั้งใจทำงานอย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยเกินทุกวันนี้พี่นอนแม่งนอนโคตรน้อยอ่ะ
พี่ก๊อตเหมือนกันกว่าน้องจะนอนก็ตีตีสองตีสามมาตื่นหกโมงครึ่งมาทำงานอ่ะ
เออไปมีอะไรก็มาหานะ
ได้
ตรงนี้คือครอบครัวเข้าใจเปล่า
นะครับผม